เอ้ยเอ้ยเอา แมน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 แท้ดึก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 สิครับพี่น้อง
ปลาจ้ะปลา เข้าไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยเอาเอา เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เห็นด้วยกัน
อุ้ยอุ้ย
เห็นอยู่ว่าหัน เห็นหอดที่หลังมันหุ่น
ฮะ
เห็นหอดที่หลังมันหุ่น
เอา หลุดจ้อยพี่น้อง โอ้ยคือหลุดเร็วเด้อ โอ้ย
โอ้แต่มันคือบริกตีเทมมันกดลงมันตียาวไปอีกตามเลย
ขาดจังไหนล่ะขาดให้หลุด หลุด โอ้ย เบ็ดเบ็ดเบ็ดล่าปะ
ขาดหนังบ่ไอ้
โอ้ยเบ็ดล่าพี่น้องแม่นปะ โอ้ยเบิ่งกันนะผมเบิ่งกันนะ
โอ้โห
ได้ละ เบ็ดล่าครับพี่น้อง เอา งางครับเบ็ดงางครับผมเอาบ่อยู่ครับพี่น้องโอ้ยเสียดาย